The Truth เจาะลึกจริง
เจาะลึกจริงข่าวนี้เรามาเปิดเหตุผลกันค่ะว่าทำไมนายชุมพลโดนโทษหนักสุดถึง เก้า ปี ยี่สิบสี่ เดือน โดยจะไปส่องที่มาโทษ แม้เป็นแกนนำแต่รอลงอาญาค่ะจากกรณีที่ศาลอาญานัดฟังคำพิพากษาคดีกลุ่มกปปส.ที่พนักงานอัยการฝ่ายคดีพิเศษ สี่ เป็นโจทยื่นฟ้องนายสุเทพเทือกสุบรรณอดีตเลขาธิการกปปส.กับพวกรวม สามสิบเก้า คน เป็นจำเลยความผิดฐานร่วมกันเป็นกบฏก่อการร้ายล้มล้างระบอบการปกครองมั่วสุมชุมนุมกันก่อความวุ่นวายในบ้านเมืองโดยยื่นสำนวนฟ้องต่อศาลอาญาเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะขณะที่ทางด้านของนายสุเทพกับพวกจำเลยทั้งหมดให้การปฏิเสธขอต่อสู้คดีและก็ได้รับการประกันตัวทุกคนค่ะโดยทางด้านศาลอาญาได้มีการสืบพยานต่อเนื่องทั้งสองฝ่ายจนแล้วเสร็จศาลอาญาพิพากษาจำคุกนายสุเทพ ห้า ปีและพวกรวม ยี่สิบหก คนโดยมีโทษจำคุกแตกต่างกันไปตั้งแต่ สี่ เดือนถึง เก้า ปี ยี่สิบสี่ เดือนค่ะส่วนข้อหาความผิดฐานกบฏและก่อการร้ายยกฟ้องค่ะเพราะพฤติการชุมนุมไม่ได้ใช้กำลังประทุษร้ายบุคคลใดเพื่อล้มล้างการเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญนิติบัญญัติอำนาจบริหารจึงไม่มีความผิดฐานดังกล่าวส่วนข้อหาอื่นพิพากษาจำคุกค่ะสำหรับจำเลยทั้ง สามสิบเก้า คนมีบางส่วนค่ะถูกยกฟ้องค่ะและก็เหลือบางส่วนที่มีคำพิพากษาให้จำคุกและรอลงอาญาดังนี้ค่ะลำดับที่หนึ่ง นายสุเทพเทือกสุบรรณจำคุก ห้า ปี ลำดับสาม นายชุมพลจุนใสจำคุก เก้า ปี ยี่สิบสี่ เดือน ลำดับสี่ นายพุทธิพงศ์ปุณการจำคุก เจ็ด ปี ห้า นายอิสระสมชัยจำคุก เจ็ด ปี สิบหก เดือน หก นายวิทยาแก้วภารไดยจำคุก หนึ่ง ปีและปรับ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสาม บาท รอลงอาญา สอง ปีค่ะ เจ็ด นายถาวรเสนเนียมจำคุก ห้า ปี แปด นายณัฐพลทีพสุวรรณจำคุก หก ปี สิบหก เดือน เก้า นายเอกนัฏพร้อมพันธ์จำคุก หนึ่ง ปี ปรับ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสาม บาท รอลงอาญา สอง ปีค่ะ สิบ นางสาวอัญชลีไพรีรักษ์จำคุก หนึ่ง ปี ปรับ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสาม บาท รอลงอาญา สอง ปีค่ะ สิบสอง นายสมเกียรติพงษ์ไพบูลย์จำคุก หนึ่ง ปี ปรับ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสาม บาท รอลงอาญา สอง ปีค่ะ สิบสี่ นายถนอมอ่อนเกตพล จำคุก หนึ่ง ปี ปรับ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสาม บาท รอลงอาญา สอง ปีค่ะ สิบห้า นายสมศักดิ์โกไสสุข จำคุก สาม ปี สิบหก พระพุทธอิสระหรือนายสุวิทย์ทองประเสริฐ จำคุก สี่ ปี แปด เดือนค่ะ สิบเจ็ด นายสาธิตเซกัน จำคุก สอง ปี ปรับ สองหมื่น หกพันหกร้อยหกสิบหก บาท รอลงอาญา สอง ปีค่ะ สิบเก้า พลอากาศโทวัชระฤทธาคณีจำคุก หนึ่ง ปี ปรับ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสาม บาท รอลงอาญา สอง ปีค่ะ ยี่สิบ พลเรือเอกชัยสุวรรณภาพ จำคุก หนึ่ง ปี ปรับ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสาม บาท รอลงอาญา สอง ปีค่ะ ยี่สิบสี่ เรือตรีแซมดินเลิศบุตร จำคุก สี่ ปี สิบหก เดือนค่ะ ยี่สิบห้า นายมั่นแม่น กะการดี จำคุก หนึ่ง ปี ปรับ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสาม บาท รอลงอาญา สอง ปีค่ะ ยี่สิบหก นายคมสันทองสิริ จำคุก สอง ปี ยี่สิบเก้า นายสาวิทแก้วหวาน จำคุก สอง ปี สามสิบ นายสุริยะไสกตะศรีลา จำคุก สอง ปี สามสิบสาม นายสำราญรอดเพชร จำคุก สอง ปี สิบหก เดือน สามสิบสี่ อมร อมรรัตนานนท์ จำคุก ยี่สิบ เดือน สามสิบห้า นายพิเชษฐ์พัฒนโชติ จำคุก หนึ่ง ปี ปรับ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสาม บาท รอลงอาญา สอง ปีค่ะ สามสิบเจ็ด นายกิติชัยใสสะอาด จำคุก สี่ เดือน ปรับ หกพันหกร้อยหกสิบหก บาท รอลงอาญา สอง ปีค่ะ และ สามสิบแปด นางทยาทีพสุวรรณ จำคุก หนึ่ง ปี แปด เดือน ปรับ สองหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบหก บาท รอลงอาญา สอง ปีค่ะซึ่งหลายคนนะคะก็อาจจะตั้งข้อสังเกตว่าเหตุใดนายชุมพลจุนใสจำเลยที่สามที่โดนโทษหนักสุดคือจำคุก เก้า ปี ยี่สิบสี่ เดือน โดยเอกสารดังกล่าวค่ะมีการแจกแจงฐานความผิดดังนี้ ฐานร่วมกันกระทำให้ปรากฏแก่ประชาชนด้วยวาจาอันมิใช่เป็นการกระทำภายในความมุ่งหมายแห่งรัฐธรรมนูญ ฐานร่วมกันมั่วสุมตั้งแต่ สิบ คนขึ้นไป ใช้กำลังประทุษร้ายก่อให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมืองโดยผู้ใดผู้หนึ่งมีอาวุธ เมื่อเจ้าพนักงานสั่งให้เลิกแล้วไม่เลิก ฐานร่วมกันบุกรุกสำนักงานในความครอบครองของผู้อื่นในเวลากลางคืน และฐานทำให้เสียทรัพย์ ฐานร่วมกันบุกรุกอสังหาริมทรัพย์ของผู้อื่น ฐานร่วมกันกระทำการใดโดยไม่มีอำนาจโดยชอบด้วยกฎหมาย เพื่อมิให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งใช้สิทธิ์ได้ ฐานร่วมกันยุยงให้เกิดการร่วมกันหยุดงานเพื่อบังคับรัฐบาล เมื่อรวมทุกกระทงแล้ว นายชุมพลจุนใสจึงได้จำคุก เก้า ปี ยี่สิบสี่ เดือนค่ะ สำหรับนายชุมพลในวิกฤตการณ์เมืองไทย พอศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นายชุมพลได้ลาออกจากตำแหน่งสสพรรคประชาธิปัตย์เข้าร่วมการชุมนุมทางการเมือง โดยเป็นหนึ่งในเก้าแกนนำของกปปส.ร่วมกับคนรุ่นอายุเดียวกัน คือนายณัฐพลทีพสุวรรณ นายพุทธิพงษ์ปุณการ และนายสกลทีพัทยกุล ซึ่งนายชุมพลยอมรับว่าตนเป็นผู้ใจร้อน มุทะลุมาก เขาเคยกล่าวว่า เขาขอเป็นเห็บม้าดีกว่าเป็นขี้ข้าทักษิณ หลังจากที่ได้รู้ผลตัดสิน ก็เปิดใจว่าทำดีที่สุดแล้วครับ น้อมรับคำพิพากษาสู้เพื่อแผ่นดิน สำหรับจำเลยที่ศาลพิจารณาให้ยกฟ้อง สิบสอง คนนะคะ ก็ได้แก่ นายสาธิตวงศ์หนองเตย นายยศศักดิ์โกศยกานนท์ นางสาวรังสีมารอดรัศมี นายแก้วสรรอติโพธิ นายไพบูลย์นิติตะวัน นายถวิลเปลี่ยนศรี พลเอกปฐมพงษ์เกตสุข นายพิภพธงชัย นายสุริยันทองหนูเอียด พลตำรวจโทภัทรพงศ์สุปิยพานิช นายสมบูรณ์ทองบุราณ นายเจียมศักดิ์ปิ่นทองค่ะเพราะบางคนนะคะเป็นเพียงผู้ร่วมชุมนุมเท่านั้นค่ะ และแม้บางคนจะเป็นแกนนำในการชุมนุมด้วยก็ตาม แต่ความผิดที่จำเลยแต่ละคนกระทำนั้น น้อยกว่าจำเลยอื่นอีกทั่วไปไม่ปรากฏว่ามีพฤติการอุกอาจหรือรุนแรงจากการชุมนุม ประกอบกับไม่ปรากฏว่าจำเลยดังกล่าวเคยต้องโทษจำคุกมาก่อน จึงเห็นสมควรให้โอกาสจำเลยดังกล่าวกลับตัวเป็นพลเมืองดีค่ะอย่างไรก็ตามคำพิพากษาของศาลก็มีจำเลยที่ถูกเพิกถอนสิทธิทางการเมือง ห้า ปี ได้แก่ นายณัฐพลทีพสุวรรณ สสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐ นายชุมพลจุลใส สสชุมพรพรรคประชาธิปัตย์ และนายอิสระสมชัย สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ค่ะ ให้พ้นจากการเป็นสส เนื่องจากศาลอาญาสั่งเพิกถอนสิทธิทางการเมืองของพวกเขาเป็นเวลา ห้า ปี และมีคำสั่งเพิกถอนสิทธิการเมืองของนายสุวิทย์ทองประเสริฐ ร้อยตำรวจแซมดินเลิศบุตร นายสำราญรอดเพชร และนางพยาทีพสุวรรณ ทำให้เธอไม่สามารถลงรับสมัครการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครได้ค่ะ ทั้งนี้หลังจากที่มีคำพิพากษาในคดีดังกล่าวแล้ว ส่งผลให้ สาม จำเลย ซึ่งเป็นรัฐมนตรีในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ประกอบด้วยนายพุทธิพงษ์ปุณกัน รัฐมนตรีว่าการกระทรวง ดี อี เอส นายณัฐพลทีพสุวรรณ รัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการ และนายถาวรเสนเนียม รัฐมนตรีคมนาคม ต้องหลุดจากความเป็นรัฐมนตรีค่ะ
The Truth เจาะลึกจริง
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสาร เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย จากทิศทางไทย